เห็นแบบนี้อย่าคิดว่าเป็นแมวจรนะคะทุกคน นางเป็นแมวบ้านค่ะ น้องชื่อว่ามูมู่ เป็นแมวที่อยู่ข้างๆบ้านเราเอง นางชอบเดินเล่นทุกวันเลย ถึงเวลาเดินมาเองแล้วก็กลับเองค่ะ เห็นแบบนี้อย่าคิดว่าเป็นแมวจรนะคะทุกคน นางเป็นแมวบ้านค่ะ น้องชื่อว่ามูมู่ เป็นแมวที่อยู่ข้างๆบ้านเราเอง นางชอบเดินเล่นทุกวันเลย ถึงเวลาเดินมาเองแล้วก็กลับเองค่ะ นี่เป็นคลิปที่ถ่ายอีกวันนึง พอนางรู้ว่าเราเดินใกล้ๆนางก็จะรีบวิ่งแบบนี้ อันนี้ก็มาเจออีกวันนึง วันนี้นั่งชิลอยู่หน้าบ้าน เราเลยเดินมาหาซะหน่อย อยากจะจับมาก ครั้งแรกคิดว่านางจะลุกหนีนะแต่ก็ไม่หนีค่ะ เราถามคุณป้าเจ้าของมาแล้ว จริงๆมูมู่เป็นพันธุ์เปอร์เซียขนยาว แต่ขนค่อนข้างพันกัน คุณป้าเขาก็เลยตัดเองซะงั้น ตัดแบบนี้แหว่งๆแบบนี้ก็น่ารักดีนะ ใจดีซะด้วย เห็นแบบนี้อย่าคิดว่าเป็นแมวจรนะคะทุกคน นางเป็นแมวบ้านค่ะ น้องชื่อว่ามูมู่ เป็นแมวที่อยู่ข้างๆบ้านเราเอง นางชอบเดินเล่นทุกวันเลย ถึงเวลาเดินมาเองแล้วก็กลับเองค่ะ นี่เป็นคลิปที่ถ่ายอีกวันนึง พอนางรู้ว่าเราเดินใกล้ๆนางก็จะรีบวิ่งแบบนี้ อันนี้ก็มาเจออีกวันนึง วันนี้นั่งชิลอยู่หน้าบ้าน เราเลยเดินมาหาซะหน่อย อยากจะจับมาก ครั้งแรกคิดว่านางจะลุกหนีนะแต่ก็ไม่หนีค่ะ เราถามคุณป้าเจ้าของมาแล้ว จริงๆมูมู่เป็นพันธุ์เปอร์เซียขนยาว แต่ขนค่อนข้างพันกัน คุณป้าเขาก็เลยตัดเองซะงั้น ตัดแบบนี้แหว่งๆแบบนี้ก็น่ารักดีนะ ใจดีซะด้วย